เที่ยวกับอีหล้า Elahpalui
มองได
สุราษฎร์ธานี ตามอีหล้ามาค่ะ มื้อนี้อีหล้าสิพาหมู่นะ มาซิมกาแฟเด signature ของชุมชนลีเล็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนอื่นนะอีหล้าเนี่ยต้องขอแนะนำก่อนค่ะพี่ต้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะพี่ต้อยสิมาชงกาแฟ signature นะกาแฟผสมย่างค่ะ
ใส่น้ำมะพร้าวกับไอ้น้ำกะทิค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวอีหล้าจะเป็นตัวทดลองค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่น
เราก็ได้กาแฟมาแล้วเนาะสักหน่อยหนึ่งใส่น้ำมะพร้าวลงไป
ค่ะแล้วก็ น้ำมะพร้าวค่ะ
มูมูก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ
ถ้าถ้าจะถ้าจะทานเป็นกาแฟดำก็ไม่ต้องใส่กะทิ แต่ถ้าจะให้มันของ
อ่า เข้มข้นอ่า
ใช้คอฟฟี่เมทนะคะแทนคอฟฟี่เมทนะคะ
อ๋อ แทนคอฟฟี่เมท
ก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ
อ่ะ แล้วก็คนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้
ถ้าอยากจะเพิ่มความหวานก็
อีลาสิ สิลอง
น้ำตาลได้นิดหน่อยค่ะ
น้ำตาลนะ ปกติหวานอยู่แล้วค่ะเออ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสิลองเลยนะคะเด้อ มันจะมีกลิ่นของกาแฟค่ะ ผสมกับกลิ่นหอมของน้ำมะพร้าวเนาะพี่เนาะ อืม ก็แซ่บไปอีกอย่าง แล้วก็นัวเด้ เพราะว่ามันมีกะทินะ เออเลิศค่ะ ลองเฮ็ดดูเด้อค่ะหมูหมูอีหล้ายืนอยู่ที่บ้านคุณแม่กัญญาค่ะ เพิ่นเฮ็ดกะปิเพิ่นมีชื่อเสียงด้านนี้เด้ว่าหมู่บ้านนี้นะ บ้านลีเล็ดเนี่ย เพิ่นมีคลองเด้แล้วก็มีแบบว่าป่าโกงกางนะ มีน้ำกร่อยอุดมสมบูรณ์นะ เพิ่นก็ไปจับเอากุ้งนะ มาเฮ็ดกะปิ วิธีการทำนะก็ง่ายเด้ กุ้งนะสิบกิโลแม่นบ่ล้างให้สะอาดเอาตัวย่างออกให้หมดนะ ผสมกับเกลือนะหนึ่งกิโลตำรวมกัน แล้วก็เอาไปหมักนะจักสิบห้าวันนะก็กินได้แล้ว เป็นหยังอีหล้าซึ่งพามาที่นี่เพราะว่ากะปิที่นี่นะดังขนาดคนสุราษฎร์ก็รู้จัก ผู้ใดมาเที่ยวสุราษฎร์นะก็ต้องมาซื้อกะปิเด้นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกะปินะหมักไว้ประมาณสิบห้าถึงสามสิบวันเด้อค่ะเด้อหน้าตาก็จะเป็นจังซี่นะแม่นบ่ขออนุญาตดมจักหน่อยหนึ่งสิบ่เนียนปานแบบว่าคือกะปิเคยบ้านเฮาเด้อค่ะหมักแล้วมันบ่ราคาได้ที่แล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของกะปิกะปินะคะแม่นบ่ค่ะหนึ่งร้อยประมาณเท่าใด คุณพี่เนี่ยเพิ่นเอาไม้ลูกชิ้นเนี่ยมาขัดตรงเนี้ยมาขว้างๆมันเอาไว้นะเพราะว่าเพิ่นสิเป็นการตรวจสอบว่าน้ำมันสิขึ้นมาจังจั่งซี้นะแล้วก็แปลว่ากะปิเราน่ะใช้ได้แล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเราสิรู้ได้จั่งใดว่าน้ำสิขึ้นก็คือพอเราไม้เนี่ยไปขัดมันไว้เพราะว่ามันสิมีน้ำลอยขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าน้ำเคยใช้แทนเอ่อน้ำปลาก็ได้ค่ะแล้วอีหล้าเนี่ยมักเอามาคลุกกับข้าวกินแซ่บขนาด เด้อนอกจากสิเอามาแกงมาผัดมาต้มแล้วแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็เอามาทำเป็นน้ำปลาหวานนะน่ากินยิ่งกินหอมๆจั่งซี้นะโอ้เวลากินกับน้ำปลาหวานน่ะแซ่บขนาดแซ่บขนาดนัวนัว ค่ะกะปิไหมคะ ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สดๆใหม่ๆค่ะมาเลยค่ะมาเที่ยวต่อไปเลยค่ะกลุ่มจักสานเลยค่ะสิไปดูว่าเพิ่นเอาหยังมาจักสานเนาะนี่เนาะ เรายังอยู่ที่ชุมชนลีเล็ดค่ะย้ายมาอยู่ที่กลุ่มจักสานค่ะของหมู่บ้านนี้เพิ่นเนี่ยใช้ใบจากซึ่งมีอยู่ตามคลองค่ะเอาประโยชน์นะจากใบจากที่อยู่ริมคลองเนี่ยมาค่ะค่ะคุณยายเนี่ยเพิ่นก็สิเอามาจักสานเนี่ยมาเป็นตะกร้าใส่ผลไม้ใส่นู้นใส่นี่แล้วแต่เราสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าเสวียนหม้อค่ะเพิ่นสิเอาอันนี้นะคะมาลองหม้อข้าวพอเอาหม้อข้าวเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ อ่าสมมุติอันนี้เป็นหม้อข้าว พื้นเฮาก็บ่ดำแม่นบ่ค่ะจังซี่นะหมุนไปหมุนมาก็ได้แม่นบ่เออ
ใช้หยาบๆก็ได้
เออสิสิใส่หยังใส่ก็ได้เพิ่นว่า แม่นบ่ค่ะคันเฮาอยากสิเรียนรู้นะค่ะจังซี่นะคุณฝรั่งนะมักซิดานะที่บ้านเฮานะเพิ่นก็มาเรียนรู้วิธีสานนะเสวียนหม้อตาหานะคะเป็นการแบบว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของกันและกัน ตอนนี้เราก็มาปลูกป่าโกงกางกันเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิมีป่าหลากหลายเด้บ่แม่นแต่ต้นโกงกางอย่างเดียวเด้ มีต้นลำพูต้นสะแมดำจั่งซี้นะ พวกเราน่ะก็มาซอยกันเด้ค่ะ ปลูกป่าจักคนละต้นสองต้นจั่งซี้นะ เป็นแค่กิจกรรม ให้หมู่เราเนี่ยสนุกสนานกับการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ
ไอ้ดินนี้เป็นดินแดงปกติเขาจะเกิดเขาจะอยู่ได้ด้วยดินเลนะครับ
มันมีป่าที่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แม่นบ่ล่ะค่ะแล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็สิงอกตลอดทุกๆปีค่ะ ตรงนี้นะจริงๆแล้วมันเป็นทะเลค่ะ แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยพัดพาต้นไม้เนี่ย เม็ดต้นไม้เนี่ยทำให้มันเป็นป่าขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งเด้อค่ะเด้อที่เพิ่งเกิดมาใหม่นะคะ ทุกๆปีเนี่ยปลาเนี่ยสิลุกทะเลเด้ แต่ก็เราเนี่ยทะเลก็สิค่อยๆกินปลาแต่ว่าที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย
เอาตรงนี้นะครับผมผมให้ดูนะครับ
ปลาเนี่ยลุกทะเลขึ้นมานะทำให้เรามีพื้นที่ในการ
ทุกคนนะครับ
หาปูหาปลานะ
ผมให้ดูว่าต้นไม้เนี่ยครับ
หลายเติบ สุราษฎร์เนี่ยก็ต้องมาเดินตลาดแลงเด้อค่ะเพิ่นมีตลาดแลงเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสี่ทุ่มเปิดทุกวันเพิ่นชื่อว่าตลาดศาลเจ้าค่ะ มีทั้งของกินของใช้นะ เดี๋ยวอีหล้าสิพาไปดูเด้ว่ามีหยังน่ากินแด่สิได้ซื้อกลับไปกิน นิ่งนอง <laughs> ขนมนิ่งนอง เอ๊ะแต่ว่าตอนเป็นเด็กนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังแต่จำบ่ได้แต่เรียกว่านิ่งนองนะสดๆเลยค่ะปลาหมึกมีตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงสี่สิบบาทนี่ปลาหมึกไข่สี่สิบเห็นบ่ อันนี้อันนี้ห้า ก็พากันร้านนี้เลยค่ะ มีทั้งสลัด เดินมาก็แวะซื้ออาหารเด้อขนมจุ๊บจิ๊บอันนี้ขายยังไงคะ
ห้าลูกยี่สิบครับถูกกันได้
ทุกอย่างเนี่ยห้าลูกยี่สิบ เดินไปเดินมามาสะดุดเนี่ยขนมกะละแมเด้เฮาก็นึกว่ากะละแมทั่วไปที่เพิ่นห่อใส่พลาสติกแม่นบ่แต่ว่าที่นี่อะค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอามาจากเมืองคอนเพิ่นชาวเมืองคอนเนี่ยเขาจะเรียกว่ายานมหรือกะละแมเด้อค่ะเอากาบบาดเนี่ยมาห่อ
ที่สองนะคะใส่ใส่รวมไปเลยนะคะ
เดี๋ยวเฮาสิขอลองชิมดูว่าแซ่บบ่ อ่ะชิมกัน มันจะแตกต่างจากแบบว่ากะละแมที่เรากินเด้ออันนี้มันจะแบบว่าล้วนๆนะ อันอื่นนะที่เราเคยกินนะมันสิห้ามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่ามันใช้ส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวผสมกันมันเลยบ่ค่อยนืดเท่าไหร่หอมขนาดแซ่บค่ะ นอกจากสิมีตลาดศาลเจ้าแล้วแม่นล่ะค่ะมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นะก็สิมีตลาดสะพานโค้งร้อยปีเด้ผู้ใดเป็นคนที่ชอบของวินเทจแนวอินดี้เนี่ยก็มาได้เลยค่ะ มีของกระจุบกระจิบให้เราเนี่ยสามารถซื้อไปสะสมได้เด้เป็นช้างก็ต้องมาซื้อช้างน้อยไปสะสมเลยค่ะเด้อ จริงเหรอจริงเหรอ สงครามโลกจริงเหรอ นะมาไหว้หลวงพ่อข้าวสุกเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นเนี่ยสิขอเว้าประวัติก่อนว่าหลวงพ่อข้าวสุกนะสมัยก่อนนะมีความเป็นมาจั่งใดเมื่อร้อยกว่าปีนี้เด้ มีโรคระบาดจั่งซี้นะเพิ่นนะหลวงพ่อนะเพิ่นก็เอาข้าวสุกที่เหลือจากก้นบาตรเนี่ยมาปั้นเป็นพระพุทธรูปเพื่อว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้านเด้ชาวบ้านสิได้แบบว่าบ่ได้ตื่นตระหนกกับโรคภัยที่สิเกิดขึ้นเอาข้าวเนี่ยมาปั้นมาปั้นมาแปะมาแปะเนี่ยจนเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เด้อค่ะเด้อแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยซอยกันเนี่ยเอาทองแดงมาล้อมเอาไว้ล้อมองค์พระเนี่ยที่ทำจากข้าวสุกนะคะป้องกันมดปลวกจั่งซี้นะมากินนะจนเป็นหลวงพ่อข้าวสุกนะมีอายุร้อยกว่าปีนะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอีหล้าสิพาไปไหว้เด้อแล้วก็อย่าลืมมาขอพรเด้อค่ะเด้ออีหล้ามาขอให้ตัวเองแล้วก็ขอให้หมู่ๆของอีหล้านำค่ะขอให้ทุกคนเนี่ยค่ะแข็งแรงมีสุขภาพที่สมบูรณ์ค่ะ นะคะก็สิมีตลาดน้ำประชารัฐนะคะมีอาหารท้องถิ่นมีเสื้อผ้ามีของกระจุกกระจิบของคนสุราษฎร์ธานีนะเอามาขายค่ะ นะคะ คือทอดมันปลีกล้วยเนี่ย นะคะที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ยก็ต้องมาลองชิมดูค่ะ เพราะว่าเป็น signature นะคะของคนสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ เมนูค่ะ เคยจีค่ะนะคะกสิการเป็นการนำกะปินะคะ ไปปรุงรสนะคะ แล้วก็เอามาจีหรือว่าเอามาย่างนะคะใส่ ก็คือว่าเราสิไปชมอุโมงค์จากเด้อค่ะเด้องามขนาดเพิ่นว่านะเดี๋ยวเราสิไปดูว่างามขนาดใดค่ะ อีหล้าพาหมู่หมู่มาที่อุโมงค์จากค่ะ คนสุราษฎร์ธานีนะ เพิ่นก็สิมีชีวิตเนี่ยผูกพันกับสายน้ำค่ะ จนถึงขนาดว่ามีชื่อว่าคลองร้อยสาย คือคลองเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมารวมกันนะนับได้นะเป็นร้อยสายเลยเด้พาหนะของเพิ่นนะก็คือมีเรือเด้สังเกตดูว่าเวลาเราเอ่อผ่านไปผ่านมานะบ้านแต่ละหลังนะจะมีเรือนะ เอาไว้คอยเดไปมาหาสู่กันหรือว่าสิตาไปทำธุระจังซี้นะ เรือสำคัญกับคนสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะ ที่สำคัญนะคะเด้ออุโมงค์จากเนี่ยงามขนาดค่ะเด้อมาเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยหมู่ๆสิมีความสุขเด้เพราะว่ามันสดชื่นเด้มันมีสีเขียวๆมาเที่ยวกันเด้อค่ะสุราษฎร์ธานีนะบ่ไกลบ่ไกลมีเครื่องบินมาลงนำเด้